สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูพานท้าย ด้ามสั้นต่อท้ายพับนะครับ ใส่ชุด cz นัดเดียวนะครับ เสื้อ ยี่สิบห้า มิลลำ สิบหก มิล เดี๋ยวลองให้พร้อมใส่นะครับ ตัวนี้ลูกค้ารับเป็นท้ายพับ ทรงหลังแข็งนะครับ ท้ายตรงนะครับ เป็นลำสั้นนะครับ ลำแค่หกนิ้วนะครับ พร้อมแกะลายกันลื่นหน้าหลัง ครอบไก่อลูสีเงินนะครับ โอเคครับ สนใจสอบถามทาง ข้อความเพจได้เลยครับ รับทำทรงตามสั่งนะครับ
Niggas in my grill tryna phase me.